สวัสดีครับวันนี้ มาดูแลบำรุงรักษาเครื่องนี้ครับเครื่องนี้คือเปิดและ restart วน loop ไปเข้า Windows ไม่ได้นะครับ ก็ใช้วิธีการ ลง Windows ผ่าน SSD นะครับตัวนี้นะครับนี่ก็คือ ดิสที่2เลยนะครับเป็น Windows จาก SSD ตัวนี้นะครับแล้วก็โคลน ลงในเครื่องนี้นะครับเป็นดิส1นะครับซึ่งอยู่ในเครื่องนี้นะครับ ก็ เป็นการโคลนฮาร์ดดิสก์โดยใช้โปรแกรมนะครับ EaseUS Partition Master นะครับเนี่ย ง่ายๆเลยนะครับแป๊บเดียวความเร็ว แป๊บเดียวเสร็จนะครับเนี่ยใช้เวลาไม่นาน ไม่ถึง5นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ นะ เร็วง่ายครับอ่านเขียนเร็วนะครับ Disk Clone Clone OS 3/3 ครับ โคลนไปทั้งลูกเลยนะครับ ตอนนี้ SSD มีขนาดเท่ากันนะครับ512ถามว่าถ้าไม่เท่ากันได้ไหม ได้เช่นกันครับผมก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณในไดซีนะครับว่า พื้นที่ อีกไดหนึ่งพอไหมถ้าพอก็ใช้ได้นะครับ วิธีนี้นะครับเพื่อให้รวดเร็วนะครับเนื่องจากว่ามันมีหลายเครื่อง มีหลายเครื่องก็ต้องทำแบบนี้นะครับมันจะได้เร็ว ก็จะได้เหมือนกันทุกเครื่องเลยนะครับ ลงโปรแกรมเครื่องเดียวเสร็จแล้วก็โคลน ทั้งหมดเลยก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ นะ ก็ข้อดี ในการโคลนฮาร์ดดิสก์โคลน Windows แบบนี้ โคลนแล้วก็หน้าตาเหมือนอย่างนี้เลยนะครับแบบนี้เลย นะครับ 100% แล้วนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับ หลังจากเสร็จแล้วปิดเลยครับแล้วก็ถอดตัวนี้ ถอดออกเลยแล้วก็ restart เครื่องเลยนะครับ restart เดี๋ยว Windows มันยังอยู่ในนี้อยู่นะครับ ถอดออกเลยนะครับ ถอดออกแล้วนะครับเรียบร้อย รอเครื่องบูตนะครับ ได้แล้วครับ นี่ถอดออกแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย ชื่อเดียวกันเป๊ะ นี่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ก็ใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆได้ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่ งานก็ยังอยู่นะครับ งานใดๆต่างๆก็ยังอยู่ นี่อยู่หมดเลยนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เร็วด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยอ้าวโอเคครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม